เออ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่อ้าวฟังยายเข็มกฤตธีราอินพรวิจิตรเขาทำรายการกับคุณตะนารากร ชื่อว่าป้าข้างบ้าน Auntie Next Door คุณเข็มก็ให้ข้อมูลดังต่อไปนี้ไปดูกันครับ
อุ๊ย พี่ทอม คุณทอมเครือโสพลนะคะ ก็ได้โพสต์ในเพจสีฟ้านะคะ เมื่อประมาณแบบครึ่งชั่วโมงที่แล้วแหละ เข็มก็ไปเห็นมาใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเนี่ย ถ้าใครอยากได้ปริญญาจ่ายตามนี้เลยครับ นี่ แล้วเข็มก็แบบว่า ขอกดเข้าไปดูหน่อยแล้วกันเนาะเฮ้ยจ่ายเงินจริงๆด้วยอ่ะ นี่มีค่าเมล ค่าส่งปริญญา Authorize Report fee มี อุ้ยเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ รวมๆแล้ว Comprehensive Report อ๋อ ก็จะแบบว่า มีแบบ service ต่างๆ ค่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่สดๆ ร้อนๆ เลยอ่ะ มีโปรแกรมเยอะมากค่ะ อ่ะเดี๋ยวเข็มขอกดเข้าไปดูเพิ่มแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ผิดถูกยังไงขออภัยด้วยนะคะ คืออย่างนี้ มันเป็นเหมือน เทียบวุฒิน่ะ เออ คืออย่างนี้ มันเหมือนออก ออก license ให้อ่ะ เออ คือสมมุติว่าเข็มนะคะ เข็มไปเรียนที่มหาวิทยาลัยหนึ่ง หรือว่าไปเรียนแบบอะไรมาสักอันหนึ่งอะนะ แล้วเข็มก็อยากจะแบบว่าหางานทำเหมือนเข็มเป็นผู้อพยพที่อเมริกาอย่างเงี้ย เออ เป็นแบบต่างด้าวอะแล้วเข็มก็อยากหางานทำเข็มต้องมีวุฒิใช่ไหมคะ เข็มเข็มก็ต้องแบบสมมติว่าเข็ม เข็มจบนาฏศิลป์อย่างเงี้ย สมมติ แล้วเข็มก็อยากจะได้วุฒิที่อเมริกา เข็มก็ยื่นไปโดยการแบบจ่ายตังค์นี่แหละ ขอ license ว่า เนี่ย เทียบให้หน่อย เขาก็จะบอกว่า เออ เนี่ยที่คุณเรียนมาเนี่ยนะ เรียนรำไทยมาสิบปีเนี่ย เทียบเท่าปริญญาเอกนะอ่ะคุณได้ปริญญาเอกก็วุฒิคุณก็เทียบเท่าปริญญาเอกค่ะ ประมาณนี้ เฮ้ย อย่าฟ้องกันนะเว้ย มันไม่ใช่ปริญญา มันคือวุฒิแบบเทียบเท่าอะค่ะ คือมันก็จะมีตัวเล็กๆ เขียนว่าแบบ มันคือเทียบวุฒิเฉยๆอะอืม ไม่ได้ได้ปริญญาจากต่างประเทศนะ ไม่ได้ปริญญาจากแคลิฟอร์เนียนะ มันคือการเอาวุฒิเราอะไปเทียบเพื่อหางานอะจริงๆอะ มันเอามา บอกไม่ได้นะว่าเราจบจากที่นี่อ่ะ เฮ้ยจริงๆ ไอ้เดี๋ยวไปดูมาให้อีก
เหมือนที่คุณเข็มบอกค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์คือเพื่อให้เทียบวุฒิอันเนื่องมาจากว่าคุณเนี่ยเป็นต่างด้าวเป็นผู้ลี้ภัย
ครับ
แล้วไปอยู่ในประเทศนั้นไปอยู่ในรัฐนั้น แล้วคุณต้องการหางานทำแต่คุณมีวุฒิจากประเทศที่คุณเคยอยู่เคยอาศัย คุณส่งไปให้เขาแล้วเขาจะเทียบวุฒิให้ โดยนักวิชาการกรรมการผู้เชี่ยวชาญต่างๆ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีแค่โต๊ะเดียวห้องเดียวอย่างที่ปรากฏเป็นข่าว
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้มีเปิดเรียนเปิดสอนใดๆ พี่ปู หมอเกตโป๊ะอย่างหนึ่งก็คือเธอบอกเธอไปเรียนจริง ไอ้ตรงนี้หมอเกตก็ต้องชี้แจง
ครับ
แต่ประเด็นก็คือว่าไม่ค่ะ เขาเอาไว้เพื่อช่วยเหลือผู้อพยพต่างด้าว เอาล่ะ มหาวิทยาลัยที่คุณหมอเกตกมลอ้างเนี่ยก็คือ California
University
University มันมี เอฟ ซี อี ไอ้ตรง เอฟ ซี อี เนี่ย ที่เขียนว่า Foreign Credible Credential Evaluation ก็คือเทียบวิทยาฐานะนะคะอ่าตรงนี้ตรงนี้มันจะมีตัวเล็กๆอยู่เห็นไหมเห็นไหมข้างบนตรงนั้นนะคะ
อืม
แล้วจริงๆเรื่องนี้มันเคยมีประเด็นมาแล้ว สมัยคุณธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
ที่คนออกมาถามไอ้เรื่องความเป็นด็อกเตอร์ของแกนั่นแหละค่ะเห็นไหม
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ คุณหมอเกตถ้าเกิดว่าเธอก็ตามข่าวมาส่วนหนึ่งเธอก็น่าจะรู้ว่าที่เนี่ยมีปัญหาในการจะเอามาใช้อ้างเป็นเครดิตว่าศึกษาจริงว่าจบจริง
อืม
เพราะอันนี้พูดกันตามตรงนะคะ ความน่าเชื่อถือน้อยมาก
ใช่
ถ้าสมมุติหมอเกตจะบอกว่าเฮ้ยฉันจบด็อกเตอร์จริงๆนะ แล้วเอา ไปเทียบเพื่อขอเกรดมาเนี่ย บอกไปเลยว่าคุณเรียนปริญญาเอกที่ไหน
อืม
เรียนที่ไหนบอกมา
ครับ
แค่นั้นละคือจบ
ก็เลยถูกทดสอบภาษาอังกฤษในรายการสรยุทธ์ไง
อืมอืม
นะ เอ่อตอนที่เกิดเรื่องธรรมนัส
ค่ะ
กับวุฒิการศึกษาด็อกเตอร์แกเนี่ย
ค่ะ
สื่อก็ไปค้นยกใหญ่เลยว่า California University เนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
นะครับ บี บี ซี ไทยก็บอกว่า California University ได้ระบุตัวตนในเว็บไซต์ว่าเป็นสถาบันการศึกษาในระดับประถมศึกษาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
อีกบทบาทหนึ่งคือเป็นสถาบันประเมินการศึกษาระดับอุดมศึกษาของรัฐแคลิฟอร์เนีย
ค่ะ
มหาวิทยาลัยนี้ก็มีส่วน ของการบริการด้านต่างๆ โดยระบุว่ามีบริการออกใบปริญญา หรือประกาศนียบัตรที่เทียบเท่ากับปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกา โดยจ่ายตังค์สองร้อยดอลลาร์ หรือประมาณ หกพัน บาท อันนี้ราคาตอนธรรมนัสนะ
ค่ะ
ตอนหมอเกตนี่ไม่รู้เท่าไหร่
อืม
จัดทำรายงานแบบครอบคลุมคือประเมินทุกรายวิชา อันนี้ก็จะหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์คือประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท แนบความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญให้จ่าย สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท
ค่ะ
คือมันต้องทำหลายๆกระบวนการรวมกันจึงจะได้ออกมาเป็น วุฒิ
เทียบเท่าใช่
เทียบอ่ะ วุฒิเทียบอ่ะ
ใช่
นะ
แล้วก็ตอนที่สมัยคุณธรรมนัสเนี่ย สำนักข่าวอิสระนี่ต้องให้เครดิตเขานะคะ เขาไปตามดูเลย ตามดูจาก Google Map เลยนะคะ ตั้งอยู่สามแห่งด้วยกันนะคะ ซึ่ง ลักษณะมันก็คล้ายๆกับที่หนึ่งที่คุณหมอเกตเนี่ยเอามาเทียบอ้างว่านี่แหละ เธอได้ใบ ใบปริญญาด็อกเตอร์เนี่ยมาจาก California University เอฟ ซี อี ซ้ำรอยกับคุณธรรมนัสนะคะ
เออ
ซึ่งจริงๆอันนี้เห็นไหม
มันคือใบเทียบการศึกษาอย่าไปเรียกมันว่าปริญญา
อ่า อ่าใบเทียบอะค่ะ
ใบเทียบการศึกษา
และประเด็นคือเขาไม่มีเรียนจริง
อืม
ไม่มีเรียนจริง แต่คุณต้องมีวุฒิตัวจริง เพื่อจะเอาไปให้เขาเนี่ยออกใบเทียบให้
เออ
แต่หมอเกตที่แกไปให้สัมภาษณ์เมื่อวานเนี่ยเน้นย้ำแกบอกแกเรียนจริง
ตรงนี้จะเป็นปัญหา เรียนที่ไหนอ่ะ
หนักด้วยหนักด้วย
เออ
พี่ปูคะจริงๆคุณหมอเกตเนี่ยจบแพทย์จากม.รังสิต
คะ อืม
จบแพทย์จริงๆนะคะ ระดับปริญญาตรี
ครับ
ม.รังสิตเปิดแพทย์มา สามสิบ กว่าปีละ สามสิบห้า
อืม
ปี เป็นหมอดีๆนะถูกแล้ว ถูกต้องแล้ว
พอแล้ว
เออ แต่การไขว่คว้ามาซึ่งตำแหน่งปริญญาเอกให้ได้มาซึ่งด็อกเตอร์ ไอ้ตรงเนี้ยทำเพื่อให้เพื่ออะไรเราก็ไม่ทราบอ่ะพี่
มัน มันเคยโก้อะแต่ตอนนี้มันกลายเป็นปัญหาของชีวิตแล้วแล้วยิ่งวิ่งหนี
เออ อืม
พูดจาให้มัดตัวเองอะ
อืม อืม
มันไม่ต้องมาให้สัมภาษณ์หรอกว่ารู้สึกเฟลมากควรจะเฟลกับ mindset ของตัวเอง
และการไล่ฟ้องด่าไม่เกิดประโยชน์นะคะ
อืม
หมอเกตเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในแฝงมาโดยตลอดนะพี่ปู
ครับ
เอฟ ซี รัก เอฟ ซี ให้กำลังใจ แต่วันนี้คุณหมอก้าวออกมาอยู่ในโลกของความเป็นจริง ที่คนเขาจ้องจะตรวจสอบคุณและไม่ได้ใจดีกับคุณเหมือน เอฟ ซี ของคุณ ดังนั้นเนี่ยการที่จะทำให้เรื่องนี้ผ่านพ้นไปได้ เอาความจริงมาสู้
ครับ
ผิดก็ยอมรับ
เพราะว่าการเป็นสวไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษาถึงระดับด็อกเตอร์
ใช่ ใช่
นะครับ
ใช่
ไม่ได้จำกัดวุฒิด้วยซ้ำ
อืม
เพราะฉะนั้น อันนี้จะกลายเป็นปัญหาและพอเป็นปัญหาถ้าพิสูจน์ว่าไม่ได้ไปเรียนจริง แล้วมันจะไปต่อสู่การร้องเรียน คณะกรรมการจริยธรรมหรือไม่
อันนั้นหนักกว่านะคะ
อันนั้นจะหนักมากครับและเผลอๆก็อาจจะถึงขั้นต้องหลุดจากการเป็นสว
อืม อืม
นะ
อืม